five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดู Time Frame Day นะครับของทองคำเนาะ ก็ต้องบอกว่าเช้านี้เปิดตัวนะครับ มีการขึ้นมาเล็กน้อยเนาะ ก็จากระดับประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับในตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก็เมื่อวานนี้เนาะราคาได้มาเข้า gap ของเราเลยนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับที่เป็น Breaker Box เนาะอ่าเนี่ยช่วงนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยมาที่ Breaker Box แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ส่วนเช้านี้นะครับก็ตอนนี้ขึ้นมา sideway อยู่ในกรอบเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้มีโซนไหนบ้างที่น่าสนใจครับ ก่อนอื่นผมขอเคลียร์ลูกศรอะไรนิดนึงนะครับแนวต้านนะครับผมยังคงมองว่าชุด breaker block นี้นะครับยังคงใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังน่าพิจารณาเข้าเล่นนะครับ ถ้าราคามาแถว หกสิบห้า นะครับจนถึง เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะครับยังน่าน่าพิจารณาเข้าเล่นอยู่นะครับ แต่แต่เราอาจจะมาเล่นนะครับ จุดนี้อาจจะไม่ได้ออกไม้ใหญ่ละนะครับ เพราะว่ามันมาเฉี่ยวๆไปรอบหนึ่งเลยใช่ไหมนะครับไม้เนี้ยอาจจะเล็กนะครับ กลางๆโซนอ่ะออกใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วปลายโซนเนี่ยออกไม้ใหญ่นะครับหลุดหลุดโซนไป สองถึงสามร้อย จุดเนี่ยก็ stop loss นะครับ แบบนี้เนาะส่วน demand นะครับ demand เรายังคงรออยู่ที่เดิมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เปลี่ยนไปไหนนะ demand วันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ demand เรานะครับก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับจนถึง สองพันหกร้อยสี่สิบ อีกโซนหนึ่งครับถ้าหลุดลงมาก็คือ สองพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับจนถึง สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็คือโซน demand ที่เรารออยู่นะครับ ส่วนปัจจุบันเนี่ยกรอบราคาเนี่ยวิ่งเป็น sideway แบบอย่างนี้อยู่นะ ก็คือช่วงนี้เลยนะครับ sideway อยู่นะครับ แต่ถ้าถามราคาขึ้นมาแถวนี้ก็น่า sell เหมือนเดิมนะครับ สองพันหกร้อยหกสิบสาม หกสี่ หกห้า นะ ไล่ไปถึง เจ็ดสิบสาม เนี่ยโซนนี้นะครับ จริงๆแล้ว sell ได้ทั้งโซนเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ส่วน buy มารอ buy ข้างล่างนะครับ รอ buy ข้างล่างนะ แถวนี้เลยนะ สี่สิบ นะครับ รอแถว สี่สิบ ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โซนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเมื่อวานนักนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยวิ่ง sideway ออกข้างนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะมองหา pattern เจอหรือไม่นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเทรดสั้นเนาะ ดูกรอบ sideway ครับ แล้วก็พิจารณาเข้าเล่นได้นะครับ ส่วนแนวรับแนวต้านวันนี้จะไม่ได้แตกต่างจากเมื่อวานมากนักนะครับ อ่ะ สรุปให้อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่กลางทางนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า นี่คือกลางทางเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้นไปนะครับ ราคาขึ้นไปแถวโซน สองพันหกร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า นะครับ เป็นจุดแรกนะครับที่น่าพิจารณาเข้า sell นะครับ แต่ถ้าหลุดโซนนี้ไปได้นะครับ โซนถัดไปที่รออยู่คือโซน สองพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ ส่วน demand นะครับ demand รอซื้อเนี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สองพันหกร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันหกร้อยสามสิบห้า ถ้าหลุดโซนนี้ไปนะครับ stop loss ไปก่อนเนาะ รอ buy ใหม่นะครับ อีกโซนหนึ่งที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า จนถึง สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ